สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะเรื่องสิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับสิทธิของผู้บริโภคกันไปแล้วนะคะซึ่งสิทธิของผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พ.ศ. 2522 นะคะแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 พ.ศ. 2562 ได้มีการบัญญัติสิทธิของผู้บริโภคไว้นะคะ เพื่อได้รับการคุ้มครองซึ่งก็จะมีการกำหนดไว้ 5 ประการนะคะก็คือสิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ 2. สิทธิจะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการนะคะ 3. สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ 4. สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมนะคะในการทำสัญญา 5. สิทธิจะได้รับการพิจารณาและชดเชย ความเสียหายนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับสิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะ เรามาดูในส่วนของสิทธิของผู้ใช้แรงงานกันนะคะ ผู้ใช้แรงงานเนี่ยหมายถึงผู้ที่ตกลงทำงานให้นายจ้างนะคะและจะได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันโดยในการทำงานผู้ใช้แรงงานจะได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายแรงงาน นะคะ สิทธิของผู้ใช้แรงงานตามกฎหมายแรงงานไทยเนี่ยพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 ได้บัญญัติสิทธิของผู้ใช้แรงงานไว้หลายประการด้วยกัน โดยสิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะที่ควรทราบก็จะมีเกี่ยวกับ อันนี้ก็คือจะเป็นสิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะเกี่ยวกับ เวลาทำงาน นะคะ เวลาทำงานเนี่ยไม่เกิน8ชั่วโมงต่อวันหรือตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน และไม่เกิน48ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของลูกจ้างให้มีเวลาทำงานปกติไม่เกิน7ชั่วโมงต่อวันและไม่เกิน42ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้ก็คือ เวลาทำงาน นะคะ ต่อไป ค่าตอบแทนในการทำงาน หรือค่าจ้างนั่นเองนายจ้างต้องจ่ายค่าตอบแทนให้ลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนด อย่างเช่นนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างอย่างถูกต้องและตรงตามเวลา นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างในวันลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นตามที่กฎหมายกำหนด ต่อไปก็จะเป็นการลานะคะ การลาเนี่ยลูกจ้างมีสิทธิ์ในการลาตามกฎหมาย ก็อย่างเช่นลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระจำเป็นไม่น้อยกว่า3วันทำการนะคะหรือว่า3วันทำงาน ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรไม่เกิน98วัน นะคะ หรือ ลารับราชการทหารนะคะลูกจ้าง ชายเนี่ยมีสิทธิ์ลาเพื่อรับราชการทหาร ได้เท่ากับจำนวนวันที่ทางการทหารเรียก นะคะ ส่วนค่าชดเชย เนี่ยลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยหากถูกเลิกจ้างโดยไม่มีความผิดก็อย่างเช่นลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบ120วันแต่ไม่ครบ1ปีมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้าย30วัน นะคะ ต่อไปจะเป็นค่าชดเชยพิเศษเนื่องจากการย้ายสถานประกอบกิจการ นายจ้างที่ประสงค์จะย้ายสถานประกอบการไปตั้งที่ใหม่ นะคะต้องปิดประกาศแจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้า และต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษให้แก่ลูกจ้างที่ไม่ประสงค์ไปทำงานณสถานประกอบการแห่งใหม่ นะคะ ต่อไปนายจ้างผิดนัดไม่จ่ายค่าตอบแทนในกรณีที่นายจ้างไม่คืนเงินประกัน หรือไม่จ่ายเงินในกรณีที่บอกเลิกสัญญาจ้างโดยไม่บอกล่วงหน้านะคะนายจ้างต้องเสียดอกเบี้ยให้ลูกจ้างตามกฎหมายกำหนด นะคะ ต่อไปก็คือการจ้างแรงงานเด็ก นะคะอันนี้การจ้างแรงงานเด็ก ก็ถือว่า ห้ามนายจ้างเนี่ยจ้างเด็กอายุต่ำกว่า15ปีเป็นลูกจ้างนะคะถ้ามีการจ้างงานเด็กอายุต่ำกว่า18ปีเป็นลูกจ้างนายจ้างต้องแจ้งต่อพนักงานตรวจแรงงานภายใน15วัน นับตั้งแต่วันที่เด็กเนี่ยเข้าทำงาน นะคะ ซึ่งการใช้แรงงาน ทั้งเด็กและก็แรงงานผู้หญิงนะคะก็ได้มีพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 ได้บัญญัติสิทธิของผู้ใช้แรงงานหญิงและแรงงานเด็กไว้หลายประการโดยสิทธิของผู้ใช้แรงงานหญิงและแรงงานเด็กที่ควรทราบเนี่ยก็คือ ในส่วนของการใช้แรงงานหญิงนะคะห้ามลูกจ้างหญิงเนี่ยทำงานอย่างเช่นงานเหมืองแร่งานก่อสร้างที่ต้องทำใต้ดินใต้น้ำในถ้ำในอุโมงค์หรือ ปล่องในภูเขา นะคะงานที่ต้องทำบนนั่งร้านที่สูง กว่าพื้นดินตั้งแต่10 เมตรขึ้นไปงานผลิตหรือว่าขนส่งวัตถุ ไวไฟอะไรพวกนี้นะคะห้ามลูกจ้างหญิงมีครรภ์ทำงานระหว่างเวลา 22.00 ถึง 6.00 น.ทำงานล่วงหน้าเวลาทำงานในวันหยุดหรือทำงานบางอย่างก็อย่างเช่น งานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ที่มีความสั่นสะเทือน งานขับเคลื่อนหรือติด ไปกับยานพาหนะ งานยกแบกหาม หาบทูลลากหรือเข็นของหนักๆ15 กิโลกรัม งานที่ทำในเรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลูกจ้างหญิงมีครรภ์เนี่ยมีสิทธิ์ขอให้นายจ้างเปลี่ยนงานในหน้าที่เดิมเป็นการชั่วคราวก่อนหรือว่าหลังคลอดได้ ห้ามนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างหญิงเพราะเหตุมีครรภ์ นะคะ ส่วนการใช้แรงงานเด็กเมื่อกี้ครูพูดไปแล้วด้วยนะคะ ห้ามใช้ลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานล่วงหน้าล่วงเวลานะคะห้ามให้ลูกจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานบางอย่างก็อย่างเช่นงานเกี่ยวกับวัตถุมีพิษวัตถุระเบิดหรือวัตถุไวไฟงานที่ต้องทำใต้ดินใต้น้ำในถ้ำอุโมงค์หรือปล่องในภูเขาอย่างเงี้ยนะคะ งานบนนั่งร้านที่สูงกว่าพื้นดินตั้งแต่ 10 เมตรขึ้นไป และงานที่กำหนดในกฎกระทรวง นะคะห้ามจ่ายค่าจ้างของลูกจ้าง เด็ก แก่บุคคลอื่นห้ามเรียกหรือรับเงินประกันจากลูกจ้างเด็ก นะคะห้ามลูกจ้างเด็กมีอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานในบางสถานที่ก็อย่างเช่นโรงฆ่าสัตว์สถานที่เล่นการพนันสถานที่เต้นรำและสถานที่ที่กำหนดในกฎกระทรวง นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็กแล้วก็แรงงานหญิงนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับสิทธิของผู้ใช้แรงงาน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิของผู้ใช้แรงงานก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับผู้ที่ใช้แรงงาน นะคะ ในส่วนนี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ในส่วนของสิทธิของผู้ใช้แรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสิทธิของ ผู้ใช้แรงงานตามกฎหมายแรงงานไทยนะคะ เกี่ยวกับค่าจ้าง เวลาทำงาน เวลาพักวันหยุด การทำงานล่วงเวลานะคะ การลาหรือว่าการจ่ายค่าชดเชยและค่าทดแทน นะคะ รวมไปถึงการใช้แรงงานเด็กหรือว่าการใช้ แรงงานผู้หญิงนะคะ ในส่วนนี้นักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูก็จะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่ 3 หน้า 139 ข้อ 1 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ID Line ของครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย